สวัสดีครับ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่งครับต้อนรับลมร้อนครับ วันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบครับรายการ TOYO TIRES RACINGCAR THAILAND สนามที่ ห้า สนามพิรักษ์กิจพัทยาครับ สอง รุ่นครับ ในรุ่นของ สี่สิบเอ็ดขีดหนึ่งแล้วก็ในรุ่นของ เอฟ หนึ่ง เอ็น เอฟ สาม และ เอฟ ห้า เอส ครับมาเรามาดูปิกอัพมันมันสี่สิบเอ็ดขีดหนึ่งครับ โอ้โหรถนี่ทั้งหมด สิบเก้า คันครับพี่น้อง มาดูครับ อิทธิศักดิ์แก้วดีวิยาบุญคำปราโมทโตเฟื่องอัศสรทิพยนต์สรายุทธพลมัน แล้วก็จิรายุงามนี่รถใหม่ๆครับไปหนึ่งนาทีขึ้นมาแล้วหมายเลขยี่สิบเอ็ดมาจากไหนไม่รู้พานุพงษ์ภูมิมาโอ้โห อยู่ในคัดบีครับปล่อยมาแล้วครับแดงดำโอ้โหโดดออกมาสองลำเลยครับตอนนี้โดดออกมาหนีจากกลุ่มออกมาสองคันนี่ใครเบอร์อะไรเอ่ยขอดูเบอร์สามร้อย สามร้อยโอ้ไม่ใช่ สามพัน นะเบอร์สามร้อย สามศูนย์ศูนย์ครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเลยทีเดียวตามมาด้วยสี่เก้าแปด สี่เก้าแปดนี่หมายเลขหมายเลขอิทธิพลอดิศักดิ์แก้วดีหมายเลขสามร้อยขึ้นนำแล้วก็สี่เก้าแปดนี่ณรงกร เจริญรักษานี่ตามมาเป็นอันดับที่สองที่สาม หนึ่งเจ็ดสี่ครับหนึ่งเจ็ดสี่ปราโมทโตเฟื่องอ่าโอ้โห เล็กเอเดอร์เทอร์โบเล็กเอเดอร์เทอร์โบ สู้ๆครับรุ่นนี้มันครับมือใหม่ๆเอ้าสองเก้าเก้าจอดครับเป็นไงเป็นไงพี่ณัฐนนท์บรรจงครับรุ่น junior ครับอ่ารอบแรกก็ไปเสร็จแล้วครับหนึ่งคันครับ สามสิบสองห้าวครับวิทยาบุญทรัพย์นี่ห้าวจริงๆคันนี้นี่คันสีเหลืองๆนี่โอ้โหนี่คันนี้คันนี้ไอ้ลายแท็กซี่นี่ห้าวจริงๆห้าวจริงๆโอ้โห โอ้โหนี่นี่เป็นไงแท็กซี่ของผมคันนี้เนี่ยแท็กซี่ปิกอัพสองสามเก้าณัฐสรทิพนนท์คัสซี แล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดอีกคันหนึ่งครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดนี่นี่คมจันไม้จันไม้ไม่ใช่จันโมจันไม้สองสามห้าสองสามเก้าโอ้สองสามเก้าณัฐสรทิพยนต์นี่คัสซีขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่ตอนนี้ มาอีกคันหนึ่งครับเห็นแวบๆสองห้าศูนย์จตุวิทย์ครูเจริญกิจครับในรุ่น open นะ open วิ่งข้างหลังได้ยังไงโอ้โห โว้ยโอ้โหสนุกจริงๆครับในรุ่นนี้นี่สายโมสายโมสี่สิบเจ็ดขีดหนึ่ง เต็มเต็มเลยครับเปิดให้โบเลยพอได้เต็มเทเลยทีเดียวอ่าหมายเลขสามสิบสองวิทยาอยู่ที่สองครับตอนนี้สามเก้าเก้าสุรศักดิ์สร้อยทองตกไปอยู่อันดับที่สิบสองอ่าขังแสงขังแสงหนึ่งเก้าโอ้โหคันนี้เว้ยไมตี้ไมตี้ยังมาอยู่นี่ หมายเลขหนึ่งหนึ่งสามนี่เป็นของ วัชรพงษ์ปานสีทอง อ่าเล็กเทอร์โบเล็กเทอร์โบเป็นยังไงหนึ่งเก้าแปดรู้จักหนึ่งเก้าแปดไหมไม่รู้จักครับ หมายเลขหนึ่งเก้าแปดโอ้โหอยู่ตำดับที่ไหนไม่รู้อืมนพรัตน์เตชะนี่อยู่อันดับที่สิบสี่ครับอ้าวว่ายังไงหลุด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  โอ้แต่สองคู่หน้าเนี่ยไปเลยครับสามพันสามร้อยกับสี่เก้าแปดนี่ อิทธิศักดิ์ อิทธิศักดิ์อิทธิศักดิ์กับอะไรเนี่ยอ่ะหนึ่งเก้าแปดใครไม่รู้ไม่รู้มันก็ไปดูเอาเองสองเก้าสามนี่นาฏสอนครับ นี่หนึ่งเก้าแปดอยู่นี่โอ้ตัวเจ็บไม่แรงจริงๆแรงจริงๆอืม โอ้โหสนุกสนานจริงๆครับท่านผู้ชมครับยี่สิบเอ็ดพานุพงษ์ภูมิมาแล้วก็สี่เก้าแปดอีกคันหนึ่งครับคันนี้ สี่เก้าแปดนี่นรง นรงกรนรงกรเจริญรักษา ยาวยาวยาวไอ้คันขาวนี่นี่หนึ่งกับสองครับหนึ่งกับสองอยู่นี่เอ้าพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับรายการ World of Speed สนับสนุนโดย
สร้างประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
เมื่อคนกับรถรวมกันเป็นหนึ่ง เทคโนโลยีจะผสานกับจิตวิญญาณ บนเส้นทางสู่ชัยชนะ เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one New Yamaha อาร์ สิบห้า
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันโก Engine Protection Costing รักษาเครื่องยนต์ดูให้ใหม่เงางาม ทำได้เองที่บ้านด้วยแว็กวัน หลังจากเบาะรถยนต์สกปรกเรียบร้อยโดยเคลือบล้างรถได้แว็กวันแน่แล้วแว็กวันแว็กวันมาดูกันต่อครับเอาสามร้อยอิทธิศักดิ์แก้วดือในรุ่นของโอเพ่นยังเป็นผู้นำ นี่ใช้อีซูซุครับ แรงจริงๆตัวนี้แรงมากเลยทีเดียวขวาขึ้นมาอยู่เธอหลังเขายิงยาวไปร้อยอ้าวโดดเดียวเดียวได้เข้ามาคันเดียวในขณะที่หมายเลขสี่เก้าแปดมาห่างๆนู่นครับห่างๆครับ เหลือบตามองกระจกมองหลังห้ามาเลยท่านแน่จริงขึ้นมาขึ้นมาพยายามเหลือเกินครับณรงค์กรเจริญรักษานี่พยายามเบียดขึ้นมาแต่เติมไม่เข้าครับยิ่งไล่ยิ่งห่างครับจริงๆแล้วในขณะที่อิทธิศักดิ์แก้วดีเติมมาเลยนี่ครับห่างยิ่งห่างเลยครับโอ้ยหนึ่งนาทีหนึ่งสามหนึ่งนาทีหนึ่งสามกับนาทีหนึ่งสี่ไม่จะตามกันทันได้ยังไงติดรถนอกรอบเอาสามที่สองขยับขึ้นมามาแล้วมาแล้ววิทยาบุญรักษ์โอ้ยแท็กซี่ขยับขึ้นมาขึ้นมาอยู่อันดับที่สองเลยครับเพอแป๊บเดียวกระชากขึ้นมาโอ้ย ณรงค์กรได้ตกไปอยู่อันดับที่สามแท็กซี่ตอนนี้ตกไปอยู่อันดับเอาเอาติดรถนอกรอบติดรถนอกรอบใครไม่เกี่ยวถอยไปหลบไปหลบไปธงฟ้าขึ้นมาแล้วต้องหลบครับหลบเลยครับนั่นหนึ่งเจ็ดเก้าคุณไม่เกี่ยวนี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมาแล้วสามร้อยสามสิบสอง และก็อ๋อใครเอ่ยใครเอ่ยสี่เก้าแปด ณรงค์กรณรงค์กรยังอยู่สี่เก้าแปดยังอยู่โอ้โห โอ้โหความมันจริงๆครับนี่หนึ่งสองสามบอกแล้วใครโดนไอ้แท็กซี่นี่แท็กซี่ของผมนี่ไม่ธรรมดาอีซูคันนี้นี่โอ้ยแหมลายแท็กซี่แท็กซี่ <laughs> แทงขวาขึ้นมาร้อยอาได้ไหมไม่ผ่านไม่ยอมอิทธิศักดิ์แก้วดีไม่ยอมเติมขึ้นมา กะเช็คบิลเลยครับวิทยาบุญทรัพย์นี่ หนึ่งนาทีหนึ่งโอ้เวลาเขาดีด้วยนะเป็นหนึ่งนาทีหนึ่งหนึ่งครับคันอันดับที่สองนี่เวลาดีครับดีกว่าคันแรกครับแม่เมื่อสักครู่รอบเมื่อสักครู่นี้ถึงได้ขยับขึ้นมาติดเลยครับตอนนี้ หมายเลขสี่เก้าแปดขอรอดูเป็นตาอยู่ดีกว่าครับ นะรงกร เจริญรักษานี่กระชากขวาขึ้นมาอุ้ยไม่ผ่านอย่าเพิ่งไอ้น้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นวิทยาใจเย็นเดี๋ยวเสียของตรงนี้ครับปิดการ์ดแน่นเลยครับแล้วรอบสุดท้ายแล้วด้วยเป็นรอบสุดท้ายมาวัดกันตรงนี้ครับสุดท้ายตรงธงหมากรุกยออยู่ข้างหน้ามีกระแสไม่กระแสเอ้ยเรียบร้อยอย่างนี้เอาเปิดโบให้หมดเลยครับตอนนี้ธงหมากรุกรออยู่ข้างหน้าระหว่างอิทธิศักดิ์กับวิทยาวิทยาแทงขวาแม่อีกสักรอบมีเฮครับแม่ขออีกสักรอบหนึ่งนะเรียบร้อยครับ อิทธิพลแก้วดีครับลักธงคันลุกหมากรุกไปคันแรกครับและวิทยาบุญทรัพย์อันดับที่สองประโมทโตเฟื่องอันดับที่สามณัฐสรทิพยศอันดับที่สี่และสรายุทธพรามันอันดับที่ห้าครับเอ้าพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give a shit. I do what I want, what I wanna do it.
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop
With, uh.
ชีวิตมีสีสัน สปอร์ตมันไม่มีจืด New Yamaha Aerox สีสันมันใหม่ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic อัจฉริยะ
ใหม่ All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซี ซี อี เอส พี Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ เอส ยู วี Bike All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันโกเบรกปิกคลีนเนอร์สเปรย์ทำความสะอาดคราบฝังลึกอย่างง่ายดาย กลับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับในรุ่นนี้ครับในรุ่นของ เอฟ หนึ่ง เอ็น เอฟ สาม และก็ เอฟ สาม เอช ครับ เอช หนึ่ง เอ็น นี่รถยนต์สองล้อหน้าครับแม่มีวาล์วแปรผันครับมาห้าแจ๊สนี่วีออสนี่ยาริสซิตี้อย่างนี้แต่ยางต้องใช้ยางของ อาร์ แปดแปด อาร์ ครับของโตโยในขณะที่ เอฟ สาม นี่รถยนต์สองล้อหน้าไม่จำกัด ซี ซี ครับและวาล์วแปรผันใช้ยางบังคับด้วยยางครับโอ้โห ไฟแดงดับออกมาขชาพันแสนงามครับขชาพันแสนงามนี่หมายเลขสี่สิบห้าขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเลยทีเดียวโดยมีรถหมายเลขหกสิบเก้าวิษณุชิตมณีพันธ์ครับในรุ่นของ เอฟ สาม อ่า เอฟ สาม บอกแล้วครับ เอฟ สาม รถยนต์ล้อหน้าเทอร์โบ เทอร์โบไม่ใช่เทอร์โบดิสองล้อหน้าไม่จำกัดซีซีมีวาล์วแปรผันนะครับ <laughs> open ครับหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าตอนนี้ตีภพสิริปุล ตีภพสิริปุลนี่ ขึ้นมายับมาอยู่อันดับที่สองครับ ขยับขึ้นมาอยู่อีกสองไว้ไว้ไว้นี่นี่โอ้โห ผลิตภัณฑ์ของไว้นี่เขาสุดยอดจริงๆผมใช้มาแล้วครับดีจริงๆครับหกสิบเก้าวิทยชิตมณีพันธ์ตกไปอยู่อันดับที่สาม สี่สิบห้ายังเป็นผู้นำคณะพันธ์ สามดอกตัวนี้ช่วงล่างสุดยอดจริงๆหกสิบเก้าวิษณุขึ้นมาอยู่ยังอยู่ยังอยู่หกสิบเก้าคันนี้สามดอกเหมือนกันครับ <laughs> ห่างไปนิดหนึ่งห่างไปนิดหนึ่งครับตอนนี้ หมายเลขเก้ายังไงแผ่วแผ่วไปทำไมหมายเลขเก้าแผ่วทำไมหมายเลขเก้าอย่าแผ่วอย่าแผ่ว รถมันน้อยไปนิดหนึ่งครับรอบแรกนี่ต้องสู้กันด้วยฝีมือแล้วครับพีรพลวงวานิชในหมายเลขหกสิบเก้า เก้าสิบหกครับ เก้าสิบหกอยู่นี่เก้าสิบหกอยู่นะอยู่ตรงนี้ยังอยู่ยังอยู่ผมไม่ได้ไปไหนครับ <laughs> อ่าและหมายเลขสามสามสามธเนศเชิดชูนี่คันนี้ตัวแรงครับธเนศชื่อเชิดชูนี่ ลงทุกรุ่นเลยครับรถเยอะรถเยอะสามสามสามนี่รถเยอะแม่มีสิงอยู่ข้างๆประตูด้วยแรงครับตอนนี้เป็นซิตี้ครับ <laughs> โอ้โหเออ เอฟ สาม นี่บอกแล้วไงถ้าเป็น เอฟ สาม เนี่ยรถยนต์ล้อหน้าไม่จำกัด ซี ซี และวาล์วแปรผัน open เลยครับเอาจอดหมายเลขเก้าจอดตีภพยู ตาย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 โอ้ตีภพในลงในรุ่น เอฟ สาม ด้วยรุ่นสองล้อหน้าไม่จำกัดด้วย open ถือว่า open ครับเก้าสิบหกมาแล้วนี่เก้าสิบหกมายังไงโอ้โห นี่หลุดออกมาเต็มเต็มนะนี่นี่นี่ อ่าโดนชนหรือเปล่าไม่รู้มีรถสกิดมีรถสกิดอ่า หมายเลขอีหยังนะหมายเลขสามสามสามโอ้ยเอาไม่มีปัญหาครับ ผมชมการแข่งขันต่อได้ไปสกิดหมายเลขอะไรเอ่ยเจ็ดสิบเก้าหรือเปล่าไม่รู้เอ้าโอ้ไฟแลบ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 โอ้โหหมายเลขสิบแปดครับ มา อิมลันไมเซอร์อิมลันเป็นนักแข่งต่างชาติครับอิมแลม อิมแลนสแรมอิมแลนสแรมครับโอ้โหเมื่อกี้ไฟแลบแป๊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 บแม่ไฟแลบแป๊บแป๊บไฟแลบแป๊บแป๊บโอ้โหมีหลายรูปแบบมีหลายรสชาติครับนี่การแข่งขันของ TOYO TIRES RACINGCAR THAILAND สนามพิรัศกิจพัทยาผู้นำยังเป็นของรถหมายเลขสี่สิบห้า สิบแปดนี่นะครับอิมแลนอิมแลมอิมแลมแอสแรมแอสแรมนะอิมแลมแอสแรมครับมันจะแข่งต่างชาติไม่รู้ชาติไหนไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ถามเขาก็ไม่ได้บอกมาก็ไม่รู้อ้าวสิบแปดครับนี่ครับคันนี้รถสวยรถสวย เก้าสิบหกว่ายังไงเก้าสิบหกพีรพลวงมานิตในรุ่นความสามตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ สามสิบห้าโอ้โหรถสวยอ้ำอ้ำสามสิบห้ากิตินันโตบัวอ้ำครับ <laughs> นี่รถสวยรถสวยรถสวย <laughs> โอ้ยคันสีแจ๊ดแจ๊ดนี่เอาพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
N-Max Max เอาเรื่อง สปอร์ต พรีเมียมเหลี่ยมมุมไหนก็โดนหมดอะ หล่อต้องจัด N-Max เลยดิ
รายการ World of Speed นำเสนอโดย President Black One เอส ซี Waterless Wash and Wax สเปรย์ล้างรถพร้อมเคลือบแห้งเร็ว กลับมาชมหลังจากล้างรถจากแว็กวันจบแล้วมาดูในสนามกันต่อครับท่านผู้ชม สี่สิบห้ากับหกเก้าครับพยายามกันอยู่หลายต่อหลายรอบแล้วครับอืมแท็กแห้งแท็กแห้ง <laughs> สามดอยตรงนี้ขชาพันธ์แสนงามชลหมายเลขสี่สิบห้า หกสิบเก้านี่เป็นของวิศวชิตมณีพันธ์ เวลาต่อรอบมันเท่ากันจริงๆครับหนึ่งนาทีหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับเท่ากันครับนี่มาดูอันดับที่สามตามมาครับหมายเลขอะไรหกสิบเก้า เก้าสิบหก เก้าสิบหก พีรพลพีรพลวงวานิชครับ นี่แอสแลมมาแล้วแอสแลมหมายเลขสิบแปด <laughs> ผมเรียกว่าแอสแลมครับ <laughs> อ่าเป็นนักแข่งต่างชาตินี่ไปเนียนๆนิ่มนุ่มนุ่มนุ่มแว็กซี่มาแล้วไม่ใช่แว็กวันเป็นแว็กซี่หมายเลข เก้าสิบหกครับเก้าสิบหกพีรพลวงพานิชครับ แหมแว็กซี่ อ้าวยังไงมาอีกคันหนึ่งครับต่อตูดมาแล้วสามสิบห้าไม่ใช่สามสิบเอ้ยอย่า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 ใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้โห ธีรศักดิ์วรรณธนาสินครับหมายเลขแปดสิบเจ็ดใจเย็นเย็น สามสามสามท่านนี้เชิดชูเชิดมาอีกแล้วครับตัวอยู่ตรงนี้คันสีขาวๆนี่โอ้โห สี่สิบห้าครับยังเป็นผู้นำนี่คือจ่าฝูงนะครับสี่สิบห้าทะเบียนหนึ่งแปดศูนย์แม่ติดทะเบียนด้วยมาเรื่องหนึ่งแปดเออทะเบียนหมายเลขหนึ่งแปดศูนย์คันนี้ครับฝนตกปล่อยๆมานิดหนึ่งครับสนามปีลาแข่งกันหน้าฝนเดือนพฤศจิกายนครับสังเกตว่าเอารอบสุดท้ายรอบสุดท้าย จะทำอะไรก็ทำครับระหว่างหกสิบเก้ากับหมายเลขสี่สิบห้า เหลือเหลืออีกแค่ ไม่ถึงรอบครับอ้าวหลุดไปไหนครับแอสแลมของผมโอ้โห อัมอัมเรนอัมรับแอสแมนครับมาขึ้นมาได้ครับขึ้นมาต่ออ้าวไม่มีปัญหาครับแม่เมื่อกี้ไม่เขาจะเลี้ยวอยู่แล้วเขาไม่อยากเลี้ยวเขาอยากขอตรงๆหน่อย ตรงๆเพื่ออะไรครับขับคนเดียวสบายๆไม่อยากไปคุกเขาแล้วเดี๋ยวรถพัง แปดสิบเจ็ดธงหมากรุกเราอยู่หน้ารอบสุดท้ายครับสี่สิบห้าธงหมากรุกโยกมือยกมือรับธงหมากรุกไปคันแรกครับสี่สิบห้าคชาพันธ์แสนงาม ในขณะที่หกสิบเก้าวิศวชิตมณีพันธ์รับธงอันดับที่สองธเนศเชิดชูคันสีขาวอยู่ไหน มาเป็นอันดับที่สาม เก้าสิบหกพีรพลวงมณิอันดับที่สี่อัมเรนแอสรัมดีเป็นอันดับที่ห้าครับโอ้โหขอบพระคุณขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าโชคอัพ วาย เอส เอส แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่เบรกอย่างมั่นใจใช้รันสต็อปครับรายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมนายงคนตัวดำพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ